นะครับ แต่เจอน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยสังเกตใบเขาจะกว้าง ตอนนี้ก็คือเราเตรียมดินนะครับอ่าไว้แล้วก็คือจะมีดินหนึ่งส่วน อ่าแกลบเผานะครับหนึ่งส่วน จริงๆผมอยากได้ขุยมะพร้าวนะ แต่ผมไม่มีแล้วแถวบ้านผมเนี่ยคือผมหาได้ง่ายนะครับ ก็เลยใช้เป็นแกลบเผาเพราะมันเบาด้วยทำให้โต๊ะปลูกผักเนี่ยไม่หนักมาก แล้วก็จะเป็น มูลสัตว์นะครับหนึ่งส่วน ซึ่งผมหมักไว้แล้วผมก็ทดลองปลูกพืชนะครับ ที่ผมซื้อมาถุงละสิบบาทตามร้านขายต้นไม้นะครับ เนี่ยลงไปแล้วซึ่งอ่ะใบไม่เหลืองได้สองวันนะครับ ผมคิดว่าดินผมพอใช้ได้แล้วแหละ ผมก็เลยจะปลูก แต่ทีเนี้ยผักของผมที่ผมจะปลูกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียวซะเยอะเลย ผมเลยไปเอาสวิชชาร์จสีแดงมาหนึ่งต้นนะครับ ขุดมานะครับ ขุดมาซึ่งไว้หนึ่งต้นเลย ให้หล่อๆหนึ่งต้นเลย นะครับ ตรงเนี้ย หลังที่เราย้ายอะไรทุกครั้งนะครับ เรารดน้ำให้ชุ่มเลยวันแรกนะครับ เนี่ยฮะ จริงๆมีพริกที่เผ็ดที่สุดก็มีนะ ที่ผม โรยๆเมล็ดไว้นะครับ ในแปลงผักผมไปเสาะมาตอนไหนก็ได้นะ นี่แต่ว่าวันนี้ผมก็จะปลูกพวกผักกินใบซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้เคล ต้นจะสวยมากๆนะครับ หลังจากนี้นะ ทีนี้ มันจะมีพริกหยวกนะครับ มีมะเขือมีอะไรอย่างนี้นะครับ ต่างๆเนี่ยเราจะเริ่มปลูกแล้วนะครับ เราก็จะเลือกต้นนะครับ ที่มันสมบูรณ์มากๆก่อน เพราะว่าอะไรนะครับ เป็นการหยอดเมล็ดนะครับ คุณก็วางไว้เลยว่าคุณจะปลูกตรงไหนนะ คุณยังไม่ต้องปลูกนะ คุณวางเป็น ที่ที่คุณคิดว่ามันน่าจะประมาณเนี้ย คุณวางไว้เลย เพราะว่าการปลูกผักพวกนี้มันง่ายมากนะครับ มันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ยากนะครับ วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เราก็ แค่ เอามือเจาะลงไปนะครับนำไปก่อน แล้วเราก็หย่อน ต้นพันธุ์ของเราเข้าไปแล้วก็กบ นะครับ สลัดเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังปลูกเสร็จทุกครั้งก็รดน้ำให้ชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่อีกครั้งนะครับ ว่าจะดูแลยังไงแล้วก็จะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เราปลูกในโต๊ะปลูกผักนะครับชแวบแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้เจริญเติบโตได้ดีมากๆ ก็จะมีตั้งแต่วันแรกที่เห็นเนาะเป็นสลัด กรีนโอ๊กนะครับ ก็จะโตทีนี้มาดูวิธีการดูแลยังไงนะครับ และท้ายคลิปจะให้ดูต้นรุ่นพี่เขาที่โตได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นคะน้านะครับ เป็นเคล เป็นกระหล่ำปีกระหล่ำดอกนะฮะ ทีนี้วิธีการผสมมาดูกันครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำห้าลิตรนะครับ เคล็ดลับของผมก็คือเป็นน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นที่ผมทำขึ้นเองนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลาทำนะฮะสามารถสั่งไปใช้ได้เลย ก็คือ ห้าลิตรเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดห้าฝาในการพ่นทางใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของผมไม่ใช้สารจับใบเลยนะครับในกรณีนี้ก็คือสามารถพ่นไปนะครับแล้วก็เจริญเติบโตได้ นะฮะง่ายมากๆพ่นทุกสามวันหรือห้าวันก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยทุกเจ็ดวันเนี่ยต้องต้องทำครั้งหนึ่ง มันจะกระตุ้นให้ใบกว้างนะครับแล้วก็สวยเดี๋ยวมันจะมีดอกไม้ที่ ปกติใบเขาจะออกแหลมๆหน่อยแต่ทีนี้พอเจอน้ำหมักปลาทะเลใบเขาจะกว้างนะครับ การพ่นทางใบก็จะเป็นการทำแบบประหยัดนะครับแต่ถ้า อัตราส่วนนี้เราสามารถนำไปผสมน้ำก็ลดลาดเป็นบัวลดน้ำเนี่ยก็เท่านี้นะครับก็ได้เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็คือจะประหยัดเพราะว่าในถังเดียวมันพ่นพ่นได้เยอะมากนะครับ เนี่ยพ่นให้โดนใต้ใบทำในตอนเย็นก็ได้หรือตอนเช้าก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยเนี่ย มันจะกระตุ้นนะครับให้พืชเนี่ยได้รับสารอาหารนะครับและก็เจริญเติบโตแม้กระทั่งที่เราพ่นโดนใบแล้วนะครับ ตกลงไปในดินเนี่ยเขาก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับไม่มีเสียหายช่วยเป็นตัวบำรุงดินนะครับไม่ได้แบบเป็นกรดทำให้ดินเสียนะครับเพราะว่าน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยถ้าวัดค่าเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าแต่เมื่อผสมน้ำแล้วนะครับสมมติน้ำมันเจ็ดนะก็ยังประมาณเจ็ดอยู่ดีเพราะเราใส่น้อยเดียวนะครับ เนี่ย ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่าตัวที่รุ่นพี่พวกเขานะครับมันเจริญเติบโตได้ดียังไงไปดูกันครับ แปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงตัวอย่างนะฮะจากเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นแปลงรุ่นพี่สังเกตนะครับเขาจะ ฟอร์มเนี่ย ใบใหญ่นะครับเตี้ยแล้วก็ถ้าเต็มฟอร์มเขาจะต้นใหญ่มากๆแล้วก็รสชาติจะกรอบมากๆนะครับรวมไปถึงนะครับใบ ตรงนี้เป็นดอกไม้ผมไม่มีที่ลงนะผมเลยปลูกแซมกันใบเขาจะกว้างโดยเฉพาะ พืชไหนที่ต้องการสะสมใบไม่ว่าจะเป็นแตงโมเมลอนนะครับได้หมดเลยพอในช่วงติดดอกก็จะไม่ได้บ้าใบนะครับการออกดอกติดผลเนี่ยผมเคยปลูกพริกนะครับมะเขือเทศเนี่ยนะครับก็ติดผลได้ดีนะครับใบสวยติดผลได้ดี นะฮะมันเป็นเหมือนสูตรที่เรียกว่า รวมทุกอย่างสารอาหารนะครับให้ด้วยกันแต่ต้องร่วมกับการปรุงดินที่ดีนะครับใครสนใจก็ ทักมาในข้อความเพจได้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากหมักแล้วก็ อยากได้กลิ่นที่มันไม่ได้แรงมากนะครับก็คือสูตรวิธีการหมักแบบผมแล้วผมก็ขยายแบบเข้มข้นเลยนะครับ โอเคขวดละเก้าสิบแปดบาทแล้วกันถ้าใครต้องการนะแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทำตามวิธีผมได้เลยหรือจะหมักไว้ใช้ก็ดีมากๆนะครับ สวยๆเลยครับเดี๋ยวอีกสักพักนึงจะ บรมตุ้มๆบักใหญ่เลยนะครับเนี่ยกินโอ๊กครับ
Okay. Wow.